สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวตุ้มคนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้มานำเสนอเมนูผัดผักกูดเนาะใส่ไข่ พี่น้องเคยกินบ่เนาะ ข้อยก็เพิ่งสิเคยกินครั้งแรกเนาะเพราะว่าเขาเอามาฝากเนาะนี่ นี่ทุกคนเนาะมันสิเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะบ้านข้อยเอิ้นผักกูดเนาะบ่ฮู้ว่า แต่ละบ้านเอิ้นว่าจั่งใดเนาะเฮาสิมาผัดใส่ไข่กันเลยเนาะก่อนอื่นเฮาสิมาเด็ดเอายอดอ่อนๆมันนี่เนาะ นี่ๆเนาะตรงตรงปลายมันนี่อันถ้าแก่หลายก็กินบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเราสิมาเด็ดก่อนเนาะ เด็ดแบบตามต้องการเลยเนาะแล้วก็ใบมันนี่เอาหมดทุกใบเลยเนาะเพราะว่ามันยังอ่อนงามมันนี่ได้ทุกคนเนาะนี่ทุกคน เห็นบ่นี่เสียงดังแป๊กๆแต่ว่าตอนนี้เราปิดเสียงเนาะเพราะว่าเสียงรถมันดังแรงๆ แล้วเราสิอันไปเด็ดให้มันหมดแล้วเราสิมาให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ พู้น อ่อนขนาดทุกคนเนาะ เด็ดไปเลยเนาะหลังจากที่ว่าเราเด็ดแล้วแล้วเราสิเอาไปล้างน้ำแล้วเอาไปผัดนำกันเนาะทุกคน นี่เนาะ อันนี้ก็คือที่ว่าเราเด็ดมาได้หลายจนหมดแล้วเนาะใบมันงามขนาดสีเขียวงามเนาะอ่อนแรงทุกคนเนาะ และเราสิไปเกี่ยมอันเครื่องปรุงหรือว่าส่วนผสมก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะทุกคน ส่วนผสมเรานี่สิมีอันนี้เนาะไข่ แล้วก็ นี่เลยตามนี้เลยเนาะแต่ว่าเครื่องปรุงนี่เราปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะมี ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยเนาะน้ำตาลหน่อยหนึ่งแบบเวลาเรา ผัดนี่ถ้ามันแซ่บในนี้มันก็สิแซ่บเลยเนาะก่อนอื่นเราก็สิไปตั้งหม้อให้น้ำมันร้อนๆก่อนเนาะเราสิเอาแบบไข่ของเราลงไป ส่วนไข่นี่เนาะ อันผู้ใดมักหมุนก็ตีๆให้มันหมุนเลยเนาะแต่ว่าเรานี่บ่มักหมุนปานใดเราสิเอาแบบเป็นแผ่นหั้นนะเวลากินสิได้แบบเป็นคำๆจั่งซี้เนาะ นี่เนาะทุกคนหลังจากนั้นเราสิเอาอัน เครื่องปรุงเราใส่ไข่ก่อนเนาะให้มันนัวแล้วเราผัดอันไข่มันเข้ากันแล้วเราสิเอาไปอันใส่จานปะไว้ก่อนเนาะ นี่ทุกคน เนาะเราสิอันเอาผัดลงเอาผัด ผักลงไปผัดเนาะลิ้นรั่วกันแล้วเนาะทุกคนสวดโอ้ยน้ำมันกระเด็นกระดอนเลยเนาะทุกคน เราก็สิผัดๆให้มันพออันสลดสลดหน่อยหนึ่งเนาะเราก็ เอาอันอันนี้ของเราใส่ลงไปเนาะ เครื่องปรุงที่เราปรุงแล้วแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งก็เป็นอันเรียบร้อยทุกคนบ่ได้มีอิหยังยากเนาะนี่ทุกคนเห็นบ่ หน้าตานี่เราก็เอาไข่ของเราที่ผักไว้เอาลงไปเลย คนให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะแล้วเราสิไปให้เบิ่งตอนจัดใส่จานเนาะ นี่ทุกคนเป็นจั่งใดหน้าตาน่ากินขนาดเนาะ ไข่ก็สิเป็นแผ่นๆเลยเห็นบ่นี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะแล้วก็บ่ได้ยากเองเนาะสำหรับคนใดที่แบบว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะก็สามารถเฮ็ดได้หรือว่าคนใดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะก็พ้อกันคลิปหน้าสบายดี